เดี๋ยวมื้อนี้ผมพามาเบิงนักมวยค่ายสี่สิบดีกรีครับ นำมาเบิงเลยครับสีมีแพ้เนี่ยสี่สิบดีกรี มา ครับอาจารย์อ๊อดลอยซี่ครับ วันนี้เขาอยากเจอป๋าจางครับเป็นยังไงครับป๋าจางเขาเป็นนักมวยนะครับ
ครับ อยากเจออยู่ครับกับป๋าจางนี่
เอาเหรียญล้มโชว์เลยครับเอาโชว์โชว์เหรียญล้มโชว์นะ
ฟุตบอลฟุตบอล
เหรียญล้มเลย
น้ำใจครับ
เออเอาฟันศอกฟันศอกนะฟันศอกฟันศอกแข้งเขานะ อย่าเป็นล้มนะเอาเออเออโอ้นี่แหละของแท้ครับโอ้ย
แข้ง แข้งครับ
ผู้ใดครับแล้วแล้วแล้วขอแล้วขอพอไหม
เอาอยากเจอป๋าจางเข้าไป
ขอขอเชิญนะครับ
ฮะ
อยากเจอป๋าจางเข้าไปครับ
อยากเจอป๋าจางครับศิริมงคลนี่แหละตอนเนี้ย
เอาวันฉลองซะป๋าจางเอาวันฉลองซะ
ฮะ วันฉลอง
เออ
วันฉลองของแท้ป่ะเนี่ย
เออบ่
บ้าเนี่ยจะดูครับ จ้อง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 เจ็ดได้ป๋าจ้องเจ็ดได้
เอาเล่นเล่นเล่นล้มไปก่อนเล่นล้มต่อยล้มอ่ะต่อยหนึ่งสองหนึ่งสอง เตะนะ อย่าเป็นล้มนะเอาโอ้โหนี่แหละครับ
เอาจัดไปจัดไป
ของแท้ครับ นี่แหละครับของแท้เอา
จ้อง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 เจ็ดได้ไหมวัดจ้องเจ็ดได้จ้องเจ็ดได้
ฮะ ของคอยช่องเจ็ดดิ
ครับผมวันวันฉลองพูดไหมวันฉลอง
โอ้วันฉลอง
วันฉลอง ยันบ่ยันบ่
โอ้ยให้ต่อสองหนึ่ง
หมดเลย
เอาล่ะแต่แต่แต่เจอป๋าจางอ่ะบ่บ่ได้สุกนะยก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 แข่งกันนะ
ป๋าจางต้องมันต้องยกใส่กัน
แม่นเจ้าจะไหวบ่ล่ะ
ไหวเหรอเนาะ
แต่ป๋าจางโยเซบอลเด้อ
ฮะ
ป๋าจางโยเซบอลเด้อเจ้า
อาจารย์นอจีได้สูง
ไปฉี่ใส่ส่งคนนี้ไป
แม่นนี่เด้อ
เออมันธรรมดาเลยกันเนี่ย
โอ้เอาแล้วโซ่กล้ามหรือแบ่งกล้ามหรือแบ่งกล้ามเลย
โอ้ย
โอ้
กล้ามกับกล้ามมีเหี่ยวดอก แต่ว่าก็มีแห้ง
เอาเดี๋ยว น้ำกับ เฮียตั้มเนี่ย ได้เกิดจักเทียบ่ได้ได้ลอยจักเทียครับเขาบ่เนี่ย
โอ้ย ลอยซูมือ
หรือว่านอนเฝ้าเสือ
ตั้งเทียกับมันนอนเฝ้าเขาสี่ เขาสี่กันนอนเฝ้าก็มีอย่างเทีย
แม่นแล้วครับแต่เมามันบ่แข็งมันมาเนี่ย
ฮะ
ทำบ่แข็ง
แข็งอยู่แต่แห้งมันบ่มีหลาย
เอาเหรียญล้มโซ่นะเดี๋ยวจะส่งให้ป๋าจางเฝ้าขึ้นมาหนึ่งสอง
เขาเขาเขา
แทงเขาเนี่ยแทงเขาเนี่ย เออ เออ อย่าอย่ามันสิถือแขว
ไอ้หำกันยาก
นี่แหละครับร้านลาบนะครับร้านลาบสิริมงคลครับ
ร้านลาบ
ว่างๆมาอุดหนุนนะครับ
อยู่
ตำนานอีสาน
หนาตำนานอีสานครับผม
แซ่บสุดยอดครับ
โคตรแซ่บ
โซโซโซซิกแพคนะโซซิกแพคอ่ะไปละ
เขาแมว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 
ซิกแพคซิกแพคกล้ามท้องกล้ามท้อง
เขาแมวเขาแมว
กล้ามท้องมันคือบ่มีเออ
อุ้ย
โอ้
มีสำนีเนาะ
เออ
อ่าอ่าอ่าโอเคครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่าครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกัน
เอออุ้ยของแท้
เดี๋ยว
ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ
ออกบังออกซ้าย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ซ้ายโอ้โห
ปั๊บปั๊บ
แทง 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 เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาอือหือ
ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
โอเคป๋าเดี๋ยวเป็นลมป๋า
เอามื้อนี้จะมาสอนวิธีป้องกันโรคโควิดแบบบ่ต้องใส่หน้ากากอนามัยยาก
ครับ
อ่าโอเคเนาะ
ครับ ครับผม
เอาวิธีแบบง่ายๆเลยซื้อบ่ต้องบ่ต้องเพียงหลาย เนี่ยเห็นบ่ หายใจเบิ่ง นั่นเห็นบ่บ่มีโควิดก็เข้าบ่ได้น้ำก็สาดเข้าบ่ได้นี่เห็นบ่น้ำบ่เข้า
เราหู
เออ
ผมพี่ป้องครับ
เจอได้หมดครับเจอได้หมด
วันนี้ผมก็จะเจอใครก็ได้หมดครับ
อยากเจอใครครับวันฉลองอ่ะหรือว่าป๋าจางหรือว่าใคร
เจอใครก็ได้ครับ มีได้หมดครับ น้ำหนักไปไม่เกินร้อยยี่สิบปอนด์
เนี่ย
ผมหนักแค่ร้อยปอนด์ผมต่อให้ได้ครับ
เอาเอาโอเคโอเคมาแล้ว
ถ้าชอบผม โปรดติดตามผมด้วยนะครับผม ครับ แย่ ครับผมขอบคุณครับทุกท่าน
ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับอ้าวแล้วช่องอะไรอ่ะ สลิวคน pk ไง